สวัสดีครับ พบกับแจ็คจากเพจ Shuttertoday ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ live streaming ด้วยกล้อง GH5 Mark II เพื่อที่จะลงเพจส่วนตัวให้กับเพื่อนๆ ได้ลองเอาไปใช้งานกัน เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไป Copy Server URL และ Stream Key ในเพจส่วนตัวของเรา จากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่เมนูกล้อง เข้าที่ตัวบลูทูธเพื่อเปิดการเชื่อมต่อบลูทูธระหว่างกล้องกับมือถือ ตอนนี้กล้องเองก็ปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมาแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดสมาร์ทโฟน เลือกแอปพลิเคชัน Lumix Sync เพื่อที่จะเชื่อมต่อมือถือกับกล้อง เมื่อเปิดเจอแล้วให้เราเลือกชื่อกล้อง GH5 Mark II กล้องกับสมาร์ทโฟนก็จะเชื่อมต่อกัน ตัวกล้องเองก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา ให้มือถือจับคู่ เมื่อปล่อยออกมาแล้ว ให้เราคลิกเข้าร่วมที่แอปพลิเคชัน เมื่อกล้องกับมือถือเชื่อมต่อกันเสร็จแล้ว ให้เรากดโอเค จากนั้นเราจะย้อนไปที่เมนูแอปพลิเคชันไปที่ Other เลือก Live Streaming ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่าง ให้เลือก Stream with RTMP /RTMPS ขั้นตอนนี้จะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเราเตอร์ที่เราจะเลือก ในตัวอย่างผมเลือก Shuttertoday 2.4 จากนั้นผมก็ย้อนกลับมาเลือกคุณภาพที่จะ live stream ออกไป ต่อไปให้เพื่อนๆนำ Stream URL มาใส่ในช่องว่าง แล้วก็กด Finish ช่องถัดไปก็จะเป็นตัว Stream Key เราก็จะเอามาวางไว้ในช่องว่างนี้เหมือนกัน เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกด Set to the Camera เพื่อส่งข้อมูลต่างๆไปยังตัวกล้อง จากนั้นให้เพื่อนๆกด Confirm ที่การเชื่อมต่อ ว่าเราจะเชื่อมต่อกับที่อยู่นี้ ต่อด้วยการเปลี่ยนการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราเลือกก่อนหน้านี้ จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านเราเตอร์ที่เราเลือกไว้ ตอนนี้สถานะของตัวกล้องพร้อมที่จะไลฟ์เรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆกด Start Stream ได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัวกล้องได้ปล่อยสัญญาณภาพและเสียงออกไปยัง Facebook เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ไลฟ์นะ ถ้าเราจะไลฟ์ให้เพื่อนๆไปกด Go Stream ที่หน้าเพจของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการ live streaming ด้วยกล้อง GH5 Mark II เพื่อที่จะลงเพจส่วนตัวของเรา หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังใช้งานกล้อง GH5 Mark II ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ